สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกท่านนะครับ ครับช่วงบ่ายๆครับของวันที่ 11 นะครับ ช่วงบ่ายๆของวันที่ 11 พฤศจิกายน ครับ2566 ครับ ก็ถือว่าสำหรับตัวเลขแนวทางครับรัฐบาลนะครับของงวดวันที่ 16 ก็ถือว่าเดินทาง เท่ากับว่ามากไก่โค้งสุดท้ายนะครับก็ถือว่าไก่โค้งสุดท้ายเขามาแล้ว นะครับเพราะว่าเป็นวันที่ 11 แล้วนะครับ มือนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆของวันที่ 11 นะครับ พา FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับมาแล้วมาถึงแล้วนะครับแนวทางของคุณแม่ 83 ครับ คุณแม่ 83 ครับประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนครับ อีกบ่กี่มือ 3-4 วันนะครับ รัฐบาลก็สิประกาศผลประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน กันแล้วนะครับ มื้อนี้คุณแม่ 83 ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ เป็นที่เรียบร้อยนะครับฝากเอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน FC คุณพ่อคุณแม่ครับเข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์เด้อครับในการทำงานของเอ็ดพิไลนะครับสิได้มีกำลังแรงใจนะครับหาคลิปมาฝากพี่ตอนน้องกัน นะครับให้ช่องน้อยๆได้มีที่ยืนน้ำเพลินนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ครับแนวทางตัวเลขของคุณแม่ 83 นะครับ สิถูกอกโดนใจกันบ่นะครับ มื้อนี้มาเบิ่งนำกัน นะครับคุณแม่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ พอส่งมาปุ๊บนะครับทางแอดวิไลกับฟ้าว เอามาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่กันเลยนะครับ แม่ 83 นะครับ แม่ 83 16 นะครับ อีกบ่โดนบ่นานนะครับกับพฤศจิกาท่านว่าก็ถือว่า ใกล้เข้าปีใหม่มาอีกรอบแล้วนะครับปีเก่าก็ใกล้หนีจากเข้าไปแล้วนะครับก็ ถือว่าวันเดือนปีนะครับก็ถือว่าเดินเร็วนะครับพี่น้อง แป๊บเดียวปีใหม่อีกแล้วนะครับ ปี66ก็สิเบิดไปแล้ว อีกบ่ ก็อีกยังบ่ถึง2เดือนนะครับอีกประมาณอยู่ 30-40 วันนะครับ เฮาก็สิได้ย่างเข้าปีใหม่ต้อนรับพุทธศักราชใหม่แล้วนะครับ มาเบิ่งแนวทางของแม่ 83 กัน แนวทางของคุณแม่ 83 ครับเป็นบนล่างเด้อครับ เป็นบนล่างนะครับ แนวทางบนล่างนะครับ ซื้อมือว่านนี่นะครับที่สอเมจิก บ่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับสอ ใส่บ่ได้โดนครับ FC คุณพ่อคุณแม่หรือเป็นน้ำอากาศร้อนก็บ่รู้นะครับ ใส่สอเมจิกเปลืองนะครับ แห้งเร็วนะครับบ่รู้ว่า FC ท่านใด มีเทคนิคในการใส่สอเมจิกนะครับก็คอมเมนต์มาบอกในเด้อครับ ว่าเติมน้ำ เพิ่มน้ำนี่แอดวิไลก็ล่องแล้วนะครับ ก็ถือว่า ใส่ได้แป๊บเดียวนะครับเติมน้ำไม่นี่ก็ถือว่าแป๊บเดียว ก็จางอีกนะครับ มาเบิ่งน้ำกันนะครับคุณแม่83แนวทางบนล่างครับมาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนครับ FC วิ่งครับ คุณแม่วิ่งไปที่ 2 กับ 5ครับ2กับ5นะครับเลขวิ่งคุณแม่83เป็นจังไดครับแนวทาง เห็นเลขวิ่งแล้วของคุณแม่83เป็นจังไดครับ สำหรับเลขวิ่งคุณแม่เด่นหาด้วยครับ เด่น5รอง2นะครับ วิ่ง2กับ5เด่น5รอง2ครับมาเบิ่งชุดประกบคู่ นะครับ ชุดประกบคู่นะครับ คู่แรกครับ2 3 2 5 2 7 5 3ครับ5 7แล้วก็4 5 4 5มี6ชุดนะครับ FC มี6ชุด แต่ว่าที่สำคัญนะครับคุณแม่83ว่า ให้กลับนำนะครับก็คือกลับด้วยนะครับ เอา คุณแม่ว่ากลับด้วยนะครับ ครับบอกไงคุณแม่ว่าให้กลับนำ กลับด้วยนะครับ กลับด้วย นะจ๊ะนะครับคุณแม่ว่าให้กลับนำเด้อครับ สำหรับเลข16พฤศจิกายนนี้นะครับ แนวทางบนล่างแต่ว่าคุณแม่ว่าให้แค่กลับนำนะครับ เดี๋ยวมีตัวเด่นให้อยู่นะครับคุณแม่เขาก็เด่นให้นำอยู่นะครับ FC มีตัวเด่นอยู่นะครับ มาเบิ่งว่าตัวเด่น สอบสิเป็นตัวใด เด่นนะครับ คุณแม่เขาเด่นไปที่ 57 นะครับ FC ครับ 57 เด้อครับ คุณแม่เด่น 57 เด่น 57 นะครับ เด่นไปที่ 57 ครับ แนวทางมีแค่นี้นะครับ แคปหน้าจอกันเลยนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ เอามาฝากมาตอนกันครับ ช่วงบ่ายๆ นะครับ ของวันที่ 11 ก็ถือว่าเดินทางเข้ามาใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ แนวทางของแม่ 83 นะครับ มักชอบนะครับ แคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังถือว่าใกล้โค้งเข้ามาแล้ว ใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วนะครับ ก็ยังเหลือหลายสำนักอยู่นะครับ กับ FC ก็คอมเมนต์มา มื้อวานนี้ก็ขอปู่ 594 มานะครับ ก็ยังเหลือเป็นชุดล่างอยู่นะครับ ได้มาชุดบนมื้อวานนี้ปู่ 594 นะครับ เดี๋ยวอีกมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลสิไปติดตามให้เป็นชุดล่าง แล้วก็ปู่ 40 นะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามให้ และก็สำหรับปู่กุดใหญ่กับปู่โคราชนะครับ งวดนี้บ่รู้ว่าแอดวิไลสิได้ไปบ่ เพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างนะครับ FC ก็ยอมรับว่าช่วงนี้นะครับ เป็นหน้าเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ติดภารกิจหลายอย่าง บ่รู้ว่าแอดวิไลสิได้ไปติดตามให้บ่ เดี๋ยวจังใดก็รอเบิ่งความเคลื่อนไหวนะครับ ถ้าแอดวิไลได้ไปก็สิฟ้าวลงคลิปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวจังใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาทางช่องเฮาอัปเดตคลิปใหม่ๆ ลงนะครับ เฮาสิบ่พลาดข่าวสาร เรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับของแม่ 83 นะครับ 16 พฤศจิกายนครับ 2566 แนวทางเป็นบนล่างครับ วิ่ง 2 กับ 5 เด่นไปที่ 5 นะครับ แนวทางครับมี 23 25 27 53 57 45 คุณแม่เด่นไปที่ 57 คุณแม่บอกว่าให้กลับนำเด้อครับ FC หรือว่ามักโตคุณแม่บ่เด่นก็บ่เป็นหยังนะครับ แนวทางเป็นบนล่างกลับด้วยนะจ๊ะ คุณแม่บอกมาแบบนั้นนะครับ แล้วก็เด่นคู่เดียว 57 นะครับ เอา มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกัน สุดท้ายนี้ครับ สุขๆ หมานๆ ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับ แนวทางตัวเลข คุณแม่ 83 16 พฤศจิกายน 2566 เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ